สวัสดีครับ Nonstop Auto Tires วันนี้จะมาสัมผัสกับเจ้า Hilux Revo B-cab นะครับ B-cab เอ่อ swb นะครับ ช่วงสั้น สี่ขอ สองจุดสี่ Entry อ่าสี สี Grey Metallic นะครับ สีอ่าสีเทา เทานกพิราบนะ เทา เทาดำ นะครับ ที่ศูนย์โตโยต้า เคมอเตอร์ ถนนอังคาร ถนนอังคาร ถนนจันทร์นะครับ ถนนจันทร์โอ้โหมาไกลเลย ร้านอยู่หลักสี่ ร้านอยู่บางเขนหลักสี่ แต่มาที่ ถนนจันทร์นะครับ มาตอนเช้า อ่ะจะมาคุยกับน้อง อ่ะเชิญน้องฟานนะครับเซลล์ไปเจอกันที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ ครั้งแรก แล้วก็ ไม่มีเบอร์โทร ไม่มีเบอร์โทรนะครับ คุยกันใน inbox อย่างเดียว ติดต่อน้องเขาได้ เดี๋ยวจะขึ้น warp หน้าจอให้นะครับ ทางช่องทางอ่า เฟซบุ๊ก ไม่มีเบอร์โทรนะ ทัก inbox น้องเข้าไปได้อย่างเดียว อ่ะ จะมาดูรถนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เจ้าตัวนี้ สี่ขอนะครับ ช่วงสั้น swb นะครับ อ่ะ น้องฟานนะครับ เป็นเซลล์ที่ อ่าผมมาออกรถด้วยนะครับ อยู่ที่ศูนย์ Toyota K Motor ถนนจันทร์นะครับ อ่ะไกลนิดนึง อ่ะ ในรถมีอะไรบ้างครับ
ในรถนะคะตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะ
อ่า อ่า เบาะหนัง
เบาะหนังค่ะแล้วก็จะมีอุปกรณ์ชาร์จไฟ
ครับ
ยู เอส บี นะคะสองตำแหน่ง หน้าจอสัมผัสนะคะ
อ่ะนะครับ
แล้วก็จะมีถุงลมนิรภัยสามจุดค่ะ ก็คือคู่หน้าแล้วก็ตรงช่วงหัวเข่าค่ะ
อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูรอบรถนะครับ อ่า รอบรถนะครับ ผมก็มาเห็นครั้งแรกนะ อ่า ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ แต่แต่แต่เป็นรุ่น อ่า เอ หนึ่ง ใช่ไหม เขียน เขียนอยู่ใน ใน ใน ในคู่มืออยู่ เป็น เอ หนึ่ง แต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด
มีการผลิตใหม่นะคะ
อ่า ปีการผลิตใหม่ ไม่มีค้างสต็อก รุ่นนี้ผมจองมานี่ น่าจะ ห้าหก เดือนแล้วมั้งเนี่ย เพิ่งได้ของนะครับ อ่า เพิ่งได้ เพิ่งได้เห็นตัวเป็นๆก็วันนี้เนี่ยแหละ น่าจะเป็น rare item นะ จองนานมากนะครับ เพราะว่าฐานการผลิตค่อนข้างน้อย อ่ะ ต่อมาดูโดยรวมนะครับ อ่ะ ยาง อ่ะ มาดูยางก่อนเลย ยางนะครับ ดูรวิท Bridgestone Duravit ให้มาขอบ สิบห้า นะครับ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า โอเคเลยนะครับ อ่ะ นะครับเดี๋ยว ซูมให้ดู แล้วเดี๋ยว มาดูด้านท้าย ด้านท้ายติดสติ๊กเกอร์ Z Edition นะครับทุกทุกรุ่น ช่วงสั้นสี่ขอคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูอ่ะนับขอกันเลยขอที่หนึ่งขอที่สองขอที่สามขอที่สี่มีสี่ขอนะครับก็คือฐานล้อสั้นกว่า กว่าตัวทั่วไปตัวทั่วไปจะเป็นห้าขอนะครับช่วงยาวห้าขอ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปด นะราคาเต็มอยู่ที่ห้าแสนแปดห้านะ แล้วก็มีส่วนลดสอง อ่ะ
ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน
เออห้าแสนแปดหมื่นสี่พันแล้วก็มีส่วนลดอยู่ที่สองหมื่นบาทนะครับที่นี่ สี grey metallic นะครับสีเทาดำ อ่าน้องติดฟิล์มมาให้หมดแล้วกระจงกระจก อ่าสีดำนะครับไม่ต้องหาความหรูหราใน body นี้นะครับไม่มีอะไร ก็อ่ะจะมาดูภายในไหนน้องพาชมภายในมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งคืออะไรนะไฮไลท์ อย่างน้อยก็มีกระจกไฟฟ้าให้นะครับ
ระบบไฟฟ้านะคะ
<laughs> มีกระจกไฟฟ้าให้ก็ยังดีนะจริงๆอ่ะภายในเป็นหนัง
ก็จะมีภายในเป็นหนังนะคะตัวหน้าจอนะคะเป็นหน้าจอสัมผัสแปดนิ้วค่ะ
อ่ะหน้าจอสัมผัสแปดนิ้วนะครับ
ค่ะสามารถต่อบลูทูธแล้วก็แผนที่ได้ค่ะแล้วก็ระบบแอร์นะคะ
โอเคโอ้ยเจ๋งนะ ระบบแอร์
ค่ะมีระบบแอร์แล้วก็มีระบบแอร์ทั่วไปนะคะสามารถปรับระดับแอร์ได้นะคะปรับขึ้นปรับลงนะ
ครับ อ่านะครับเกียร์ เอ็ม ที นะครับเกียร์ manual อ่าพวงมาลัยจะล้นๆอย่างนี้แหละซื้อใส่ได้นะตัวท็อป กระจกหูช้างซื้อลำโพงใส่ได้นะตัวท็อป เอ่อผู้สตาร์ท <laughs> ไม่ต้องหานะครับไม่ต้องหา option ในนี้เพราะว่าราคานี้นะครับ ราคาอยู่ ราคาแบบราคาจริงๆราคาเท่ากับตัวช่วงยาวนะ นะตัวนี้นะครับราคาตัวช่วงยาวช่วงยาวห้าขอนะครับราคาเท่ากันเลยช่วงยาวจะได้ได้ได้เกียร์หกเกียร์ด้วยนะ ส่วนช่วงช่วงสั้นที่ผมได้จะเป็นห้าเกียร์รุ่นเก่าเลยนะครับ อ่าตัวแรกนะครับตัวแรกมันจะเป็นเบาะอ่าเบาะแยกนะตัวตัวแบบตัวแรกรีโวตัวแรกช่วงสั้นนะครับเป็นเบาะแยก แต่ตัวเนี้ยที่ผมตั้งใจซื้อก็คือมันได้เบาะแบบไม่แยกนะครับไม่มีคอนโซลกั้นสามารถลูกชายสามารถนั่งได้ นะ อ่าเมียลูกชายสามารถนั่งได้นะครับ อ่าให้ดูเพดานเพดานก็มีไฟส่อง เอ่อความสว่างให้ความสว่างนะครับ เอ่อไงดีมีพรมมาให้นะครับ พรม แล้วก็สั่งน้องอ่าสั่งน้องน้องฟาน ติดกุซุ้มล้อมาให้นะครับจากศูนย์เลย ว้าว แจ่มเลยนะครับกุซุ้มล้อหรือโป่งอ่าหรือไม่ใช่โป่งเขาเรียกว่าเอ่อ กันกันโคลนนะครับเนี่ย ตัวนี้เลย นะครับ มาดูด้านท้าย ด้านท้ายก็เป็นฝาเปิดแบบรถกระบะขนของทั่วไปนะครับ มา เคมอเตอร์กรอบป้ายทะเบียนก็ได้ของเคมอเตอร์นะครับ อ่านะครับได้สัมผัสครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกเลยตั้งแต่ผมจองรถมาแล้วยังไม่เห็นนะจองปุ๊บก็ยังไม่เห็นรถนะครับ ยังไม่เคยสัมผัสไม่ลองขับขี่คือจองปุ๊บอะ ต้องมีเวลานะครับคุณมีตังค์คุณมีตังค์ซื้อไม่ได้นะ มีตังค์ซื้อเลยไม่ได้นะครับมันต้องใช้เวลาการผลิตต้องใช้เวลาสำหรับการจอง สี่ถึงห้า เดือนนะครับผมจองกับน้องเขา โดยรวมนะครับ สวยมากเลย ราคาเท่ากับช่วงยาวแต่ทำไมผมเลือกถึง แต่ทำไมผมเลือกซื้อตัวนี้นะครับ คือหนึ่งมันเป็น rare item มันผลิตมาน้อยนะครับ ผลิตน้อย ฐานการผลิตน้อย บ้านเรามีน้อยต้องคนแบบใจรักจริงๆถึงจะซื้อตัวนี้ได้นะครับ มีเสา แม็กไลเนอร์อ่าถ้าเป็นสมัยก่อนรุ่น Mighty X อะไรอย่างนี้นะครับแม็กไลเนอร์จะหายากมาก แต่มาตอนนี้อ่าเขามี ผลิตเขามีฐานการผลิตเขามีแม็กไลเนอร์สวยงามมากๆเออสวยเลย นะครับแต่ใช้ไปนานขอบขอบด้านนี้สีน่าจะหลุดนะ <laughs> อ่ะจะไปดูด้านหน้านะครับแล้วก็เครื่องยนต์ นะครับ ด้านหน้ารอดูดันมากๆเลย รหัสเครื่องยนต์
นี่คือเครื่องยนต์นะคะ ก็จะมีพวกเครื่องยนต์ตัวนี้
สอง จี ดี นะครับ เอฟ ที วี นะครับโอ้มองเห็นเอาใหม่ อ่าเครื่องยนต์ สอง จี ดี ไม่ใช่ สอง เค ดี สอง เค ดี มันอยู่ใน วีโก้นะ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ก็ สองจุดสี่ แล้วครับ สองจุดสี่ ซีซี
จะมีพวกนะคะ ความจุนะคะ สองพัน
เอ่อ
สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซีนะคะเกียร์ธรรมดา
อ่าใช่ ใช่เกียร์ธรรมดา น้ำหนักรถอยู่ตันหกแปดนะครับ อ่ายางให้มามาตรฐานคือ สองศูนย์ห้า เจ็ดสิบ สิบห้า นะครับสามที่นั่งดีเซลเติม บี ยี่สิบ ได้นะครับตัวนี้ โอเค ยังไงก็ฝาก น้องฟานไว้ด้วยนะครับ ใครจะสั่งซื้อรถโตต้านะจองรถโตต้า ผ่านน้องฟานได้เลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเว็บวาร์ปหน้าจอไว้ให้ อ่าเดี๋ยวจะไปลองขับขี่บนท้องถนนนะครับได้เลิก ได้ยามออกแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปเจอกันตอนที่แต่งเสร็จแล้วนะครับไม่รู้เมียจะให้แต่งหรือเปล่าจะแต่งอะไรไปบ้าง จริงๆนะจริงๆอยากแต่งอะไรบ้างนะครับ จริงๆอยากแต่งพวงมาลัยนะครับพวงมาลัย multifunction ไม่มีเลย อยากได้ของ Fortune มาใส่กระจก หูช้างเนี่ยอยากได้ tweeter มาใส่นะครับแค่สองอย่าง แค่นั้นไม่ได้อยากแต่งอะไรมากมาย นี่เมียอยากได้นะครับไม่ใช่ผมอยากได้ เมียอยากได้อะไร
ขอ
โตโยต้าคอร์สเอามาทำไมครับไม่ เมียอยากได้นะครับ Toyota Hilux Revo สี่ขอเนี่ยเมียอยากได้ผมไม่ได้อยากได้เลย เอารถอยากได้ไหมเฮ้ยเอารถเปิดหน้าไปดิโอ้โหไม่โชว์หน้าเลย จะเอาโตโยต้าคอร์สเออผ่อนคันนี้ให้หมดก่อน นะเมียอยากได้ อยากได้ไหมจ๊ะ <laughs> อ่ะนี่จะเป็นกุญแจนะครับกุญแจ ให้มาสองดอก เขาบอกให้ใช้ประมาณสามเดือนต่อดอกนะครับ มันจะได้แบบรักษาอายุการใช้งานยืดอายุการใช้งานกุญแจก็เป็นแบบกดเขาเรียกว่าอะไร put in put out เนาะ ใช่ไหมอย่างนี้ นี่นะกดเข้ากดออกครับมีปลดล็อกอ่ามีปลดล็อกมีล็อกรถแค่นี้แหละครับไม่ได้มีอะไรแต่ก็สวยนะ ถือว่าสวย เออนะกับรถราคาห้าแสนกว่าบาทได้อย่างนี้มาก็โอเคนะ rare item เออแค่กุญแจก็คุ้มละเมียบอก <laughs> เมียให้ซื้อ โอ้มันปิดหน้าปิดตามองไม่เห็นเลยโอ้ เมียให้ซื้อไม่ใช่เหรอเมียอยากได้อ่ะ เมียอยากได้ไหม <laughs> อ่ะตอนนี้เราก็กลับจากถนนจันทร์นะครับ มายังร้านเรา นะครับจากถนนจันทร์มาหลักสี่ บางเขนนะครับ ตรงข้ามราบสิบเอ็ด จะมาดู โดยรวมนะครับโดยรวมของรถ กันอีกรอบหนึ่งถ่ายแบบกลางแจ้งเลย นะครับ ให้เห็นกันแบบจะๆเลย ให้เห็นกันแบบเต็มตัวเต็ม ตัวถังเลยนะครับถ่ายกลางแจ้ง อ่ะไปดูกันนะครับ เอารถจะพาไปดูรถคันใหม่นะครับ Toyota Hilux Revo อ่า B-cab นะครับ swb นะครับ ช่วงสั้นสี่ขอ มามาดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับไฟ อ่ะดูโดยรวมก่อนเลยไฟ อ๋อไฟก็ยังสวยนะ ไฟสวยนะครับ
ป้ายทะเบียนสิ
อ่าป้ายทะเบียนกรอบป้ายทะเบียน
โอ้
อ่านี่กรอบป้ายทะเบียนนะครับมีกันชนท้ายมาให้ด้วยนะครับ กันชนโครเมียมเข้ากัน มากๆมีโลโก้ Z Edition นะครับ
สตีช่าง
สี่ขอดูยังไงนี่ครับนับขอได้เลยนับขอเกี่ยวขนของได้เลย หนึ่งขอสองขอสามขอสี่ขออ่านะครับช่วงสั้น
หนึ่ง
ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างหายากนะครับสมัยก่อนก็จะเป็นพวกไมตี้ฮีโร่นะครับที่หายากณปัจจุบันนี้ อ่ามาดูด้านซ้ายกันนี่ด้านซ้ายนะครับ ยางยางให้มานะครับเคยบอกเคย บอกไปก่อนหน้านี้แล้วคลิป อ่าเมื่อกี้นะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับสองศูนย์ห้า เจ็ดสิบ สิบห้าล้อกระทะขอบสิบห้าครับ อ่าผมขอเซลล์ ก็คือได้ ซุ้มล้อมาด้วยนะครับนี่สวยงามมากเลยกันโคลน ฝาถังอยู่ด้านซ้ายนะครับ เท่าที่ลองขับมานะครับจาก ถนนจันทร์มาถึงที่ที่รามอินทรา ไม่ต้องหาความนุ่มนวลนะครับในกระบะ single cab หัวเดียวแบบนี้นะครับแข็งมาก <laughs> แข็งโก๊กเลย กระโดกกระเดกเลยนะครับ แต่ก็จะมีวิธีแก้นะครับมีวิธีแก้ก็ไปเปลี่ยนโช้คนะครับหรือไม่ก็เอาแหนบตัว เอาแหนบตัวของสี่ประตูมาใส่นะครับใส่ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับ เมียบอกว่าจะให้ ไปยกสูง <laughs> ผมว่าน่าจะยกประมาณนิ้วนึงนะครับเดี๋ยวแต่งเสร็จเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนึง ว่าจะใส่ยางอะไรใส่แม็กอะไรนะครับ เอาดูโดยรวม โตโยต้านะครับ Hilux นี่มีโลโก้ Hilux ตรงนี้กระจกยังเป็นสีดำนะครับกระจกเป็นสีดำอ่ามีครีบ
ดูตรงนี้สิ
อ่ามีอะไรอ่ามีเสาอากาศอยู่ด้านบน นะครับ เอามาดูไฟเอาดูไฟหน้าเออ
ดูสิดูตรงนี้สิ
เอารถทำไมไฟหน้ามันแปลกๆงี้ <laughs> เออไฟไฟหน้ามันนูนออกมาจากตัวตัวไฟนะครับตัวโคมไฟแบบนี้เลยไม่รู้เขาทำมาเพื่ออะไรนะครับ
มันแปลขึ้นมาแบบนี้
แต่ก็แต่ก็นะดูดูโครงใหญ่ดีเอามาดูด้านหน้า อ้าวด้านหน้าโอ้โหด้านหน้านี้ คือผมชอบมากนะด้านหน้ามันสไตล์ Tacoma สไตล์รถเอ่ออเมริกา ที่ซื้อโฉมนี้ก็เพราะว่าด้านหน้านี่แหละครับ มีส่วนช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น นี่ครับด้านหน้า กระจังหน้าใหญ่นะครับกระจังหน้าใหญ่สีดำโลโก้โลโก้ยังเป็นโครเมียมนะครับไม่ได้ให้เป็นเอ่อ เซรามิกเออไม่ได้ให้เป็นแบบ เงาเงามาอ่าไม่ได้ให้เป็นแบบนูนๆมาเหมือนตัวท็อป
ดูตรงนี้อีกแล้ว
อ่าไฟ <laughs> ไฟนะครับไฟก็เหมือนเดิมไฟก็ยังเป็นน่าจะเป็นหลอดนะครับ ไฟหลอด อ่ามาดูด้านหน้าฝั่งนี้นะครับ
ดูด้านหน้า
ล้อกระทะ ขอบสิบห้านะครับยาง Bridgestone Duravit สองศูนย์ห้า เจ็ดสิบ สิบห้า นี่ผมรอมา ห้าหก เดือนนะครับคันนี้ ก็จะได้มาอาจจะจะพาไปดู อ่าดูภายนอกไปแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูภายในนะครับตัวนี้ไม่มีอ่าภายนอกอีกรอบนึงอันนี้ไม่มีสปอตไลท์นะครับสปอตไลท์แบบ อ่าเป็นดำๆเฉยๆเป็นพลาสติกดำๆเฉยๆกั้นไว้ นะครับ อ่ะมาดูภายใน ภายในอ่าอย่างแรกคืออย่างน้อยมันก็ได้กระจกไฟฟ้ามานะ ได้กระจกไฟฟ้า แผงข้างก็ยังเป็นพลาสติกบี พลาสติกอ่าเหมือนจะเป็นเย็บๆลายเย็บๆแต่ก็เป็นพลาสติกนะครับ แต่ตรงนี้เป็นผ้า อ่าเป็นผ้า ได้แอร์แบ็กสามใบนะครับตัวนี้ แอร์แบ็กแล้วก็เอ่อเครื่องเล่น ทัชสกรีน ถือเครื่องเล่นให้มาค่อนข้างดีนะ เกียร์นะครับเกียร์ยังเป็นเกียร์ห้าเกียร์อยู่นะครับ ไม่ใช่หกเกียร์ราคาเท่ากันกับหกเกียร์ตัวช่วงยาวนะครับ แต่ยังได้มาห้าเกียร์อยู่ตัวนี้ ที่ซื้อที่ตัดสินใจซื้อก็คือเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะ เป็นเบาะแบบเอ่อไม่ได้เบาะแยกเหมือนตัวก่อนหน้านี้ตัวก่อนหน้านี้คือมันนั่งได้สองคนอันนี้อาจจะเบียดเบียดกันนั่งได้สามคนเพราะมีลูกชาย ลูกชายก็สามารถนั่งได้ นะครับ ส่วนที่หายไปคือ ปุ่ม Eco Power นะครับที่หายไป ไม่มีตรงนี้นะครับปกติมันจะอยู่แถวๆนี้ รุ่นนี้ไม่มีนะครับตัว สองพันยี่สิบ swb สองพันยี่สิบ เอ หนึ่ง น่าจะเป็นยังเป็นเครื่องเดิมอยู่นะครับเครื่อง สองจุดสี่ เครื่องเดิมเกียร์เดิมเกียร์ห้า ห้าเกียร์เหมือนเดิม พวงมาลัยก็เป็น พี ยู นะครับ เบาะ
จี เอ็ม
น่าจะได้เบาะหนังมาเปล่า ดูทรงแล้วเหมือนจะเป็นเบาะหนังมีรูนะครับ
จีเอ็ม จีเอ็ม
ก็ ใช้ได้อยู่นะครับเบาะทรง นี่เป็นเบาะหนัง นะครับ ไมล์ตอนนี้อยู่ประมาณแปด แปดสิบหกโลนะครับ ยางวิ่งมาแปดสิบหกโลจะถอดขายก่อนเลยอันดับแรกถอดขายให้ใครก่อนนะ อ๋อ <laughs> น่าจะเป็นชัยแม็กนะ ขาถอดขายให้ลุงชัยใช่ไหม
ดี
ไม่ใช่ไม่ใช่แม็กก็ลุงแป๊บนะเล่นยางป้ายแดง อ่าภายในอาจจะไปดูภายในอีกฝั่งนะครับ ฟิล์มก็ติดฟิล์มมานะครับ ก็ไม่มืดเท่าไหร่ อ่าแถมฟิล์มมาด้วย มือเปิดอ่ะมาดูมือเปิดมือเปิดก็ยังดำๆนะครับ เออฝั่งนี้นะครับอ่าเหมือนกัน เบาะก็ปรับมือนะครับ
เย็นสบาย
ปุ่ม ไม่มีอะไรเลย <laughs> ซื้อรุ่นนี้ต้องทำใจนะครับไม่มีอะไรเลย ช่วงสั้น ราคาเท่ากับช่วงยาวช่วงยาวได้หกเกียร์ช่วงสั้นได้ห้าเกียร์อีก <laughs> นะครับพวงมาลัยก็สไตล์ ไม่มีปุ่มกดอะไรเลยเหมือนกัน <laughs> อ้าวไม้ด้านไม้ ก็ข้ออันนี้ข้อเสียคือไม่มีกด ไม่มีที่กด power eco นะครับโอ้เซ็งเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะถือว่าไม่อืดนะครับ ตอนนี้สงสัย body มันเบาด้วยนะ ตันนิดๆตันกลางๆ body มันเบา ได้อะไรมาบ้างของแถมก็ได้พวกอุปกรณ์ ไม่ลงไม่แรงอะไรก็อยู่ด้านหลังนะครับเหมือนเดิม อ่านี่เป็นอะไรเนี่ยหัวเตียงหัวเตียงให้อะไรมาครับไม่รู้เอาไว้ทำอะไรเหมือนกันนะ แม็ก liner แม็ก liner ก็สวยงามนะครับ รอช้าก็รอแม็ก liner เหมือนกัน เซล เดี๋ยวมาดูบ้านท้ายกันบ้างครับบ้านท้ายอวบอิ่ม เคมอเตอร์ผมออกที่เคมอเตอร์นะครับสาขาถนนจันทร์ รอมา ห้าหก เดือนกว่าจะได้รถ ต้องทำใจนะครับมีเงินเลยซื้อไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องรอมันต้องใช้ระยะเวลาในการ
ขอช่วย
ผลิต ในการสั่งออเดอร์ผลิต นะครับอ้าวออกรถจะลองขับดูละครับ <laughs> โอเคยังไงนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ช่อง
ออฟ
Nonstop Auto Tires ด้วยนะครับวันนี้เราไม่ได้มารีวิวยางรถยนต์ เราวันนี้เรามารีวิวรถ
รถบอล
รถ Toyota Hilux Revo
เอลอีโว
สองจุดสี่ Entry
สองตัวสี่
swb
เอสบีบี
นะครับ ช่วงสั้นสี่ขอชื่อมันจะยาวๆหน่อยนะ
ดูสิ พวงมาลัยมีปีปีด้วย
เขาเรียกว่า Hilux Revo B-cab นะครับตัวนี้ เอ่อมันก็จะสั้นๆหน่อยนะซื้อรถมาราคาก็แพงเท่ากับตัวช่วงยาว
โอ้มีปีปีด้วยปี
แต่ก็ได้ช่วงสั้น <laughs> บรรทุกของได้หน่อยเดียวคือต้องใจรักจริงๆนะซื้อตัวนี้เพราะมันช่วงสั้นมาก
มาหาออฟหน่อย
สั้นเหมือนสไตล์รถเก๋งเลยนะ
หาออฟหน่อย
อาจจะยาวกว่ารถเก๋งนิดนึง นะครับ
โอ้โหรถคันนี้หายากมากเลยเหรอ
ใช่มันหายากครับเพราะมันต้องสั่งผลิต ป๊าป๊ารอมาตั้งห้าหกเดือนกว่าจะได้ <laughs> ช่วงนี้ก็ดูช่วงล่างก็ให้พรมมานะครับเหยียบให้กันอะไรกันลื่นมาเหยียบเละเทะหมดละ กระจกไฟฟ้า เอออย่างน้อยก็ได้กระจกไฟฟ้ามา <laughs> สวยงามนะครับอ่ะเดี๋ยวเราปิด
ตึด
อ่ะลงมาแล้วเอารถลงมาหน่อย
ตึด ตึดตึดตึดอะไรแล้วครับ
แล้วป้าจะป้าจะปิดประตูเอาไปปิดประตูฝั่งนู้นให้ป้าหน่อยไป โอเคสี grey อ่าสี grey metallic นะครับตัวนี้ จะไม่ใช่สีดำ มา จะออกเทาๆเข้มนะครับเทาๆเทาโตโยต้าครับ สั้นจริงๆ อ่ะเดี๋ยวตอนคลิปหน้านะครับเราจะ พาไปแต่งอ่ะเดี๋ยวเราจะดูตอนเสร็จตอนแต่งเสร็จว่าเราจะแต่งอะไรไปบ้าง
จะแต่งหัวใจ
นะครับว่าจะใส่พวงมาลัยอ่า multifunction ไหม จะใส่ push start ไหมจะใส่เปลี่ยนหัวเกียร์เป็นตัวท็อปไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ติดฟัน
แต่เมียคงไม่อนุมัติ <laughs> แต่เมียคงไม่อนุมัติ <laughs> แต่ เมียคงไม่อนุมัติ <laughs> อ้าวเดี๋ยวอัดอันดับแรกน่าจะเปลี่ยนแม็กกับยางก่อนนะ เพราะว่ามัน ดูแปลกๆอยู่ <laughs> ผมว่ามันก็ไม่เตี้ยไม่สูงนะ นะครับแต่ช่วงล่างแข็งน่าดูนะครับต้องยอมรับ ว่าช่วงล่างเขาทำมาเพื่อบรรทุกเพื่อการพาณิชย์ ช่วงล่างแข็ง ต้องไปปรับแต่งเอานะครับ มีงบก็ปรับแต่งตามงบ แต่ผมน่าจะขับแบบนี้ไปก่อนสักระยะหนึ่งแต่แค่เปลี่ยนแค่แม็กแค่ยางก่อน นะครับ โอเคยังไงฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามให้ช่อง Nonstop Auto Tires ด้วยนะครับคลิปหน้าจะมาโชว์ หลังจากแต่งเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ฝากช่อง
ออฟโรดชาแนวแนวแนว
อ้าวฝากช่อง Off Road Channel ฉลองสี่สิบ sub หรือยังครับฉลองอะไรดีสี่สิบ sub ได้ถึงสี่สิบ sub ตะไคร้ยัง <laughs> ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
เออนะไม่เป็นไรเอาของเราก็มีหลายนะผู้ติดตามน่าจะหลักร้อยอยู่ <laughs> โอเคนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมารีวิว
ร้อย กดติดตาม ให้อช่องออฟโรดชาแนล
ตอนเสร็จ channel อ่าแล้วฝากกดติดตามให้ช่อง Off Road Channel ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากบ๊ายบาย
บะ
โอเค